สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ในเซิร์ฟเวอร์ Global กันแล้วนะครับผม และวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมรอคอยมาอย่างยาวนานเลยนะ นั่นก็คือวันที่อาวุธเฉพาะของตัวละครอิจิโกะขาวเข้ามาให้สุ่มในตู้กาชานะครับผม อย่างที่ผมได้เคยพูดอยู่เสมอนะครับว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยผมจะเล่นตัวละครเทศกาลเป็นหลักนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยผมจะเน้นไปที่ตัวละคร limited ทั่วไปนะครับ ซึ่งตัวละครปู่ยามาโมโตะของผมเนี่ยก็เพิ่งจะทำการปลุกตื่นอาวุธไปในรอบที่แล้วนะครับผม ซึ่งก็ทำการอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็อัปเกรดอุปกรณ์นะครับอยู่ที่ระดับสีแดงแล้วนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ตัวละครอิจิโกะขาวของผมเนี่ยจะได้ปลุกตื่นอาวุธเช่นเดียวกันกับตัวละครปู่ยามาโมโตะนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ได้เตรียมหินหยกเอาไว้ประมาณ ห้าหมื่น หยกนะครับผม ซึ่งก็เพียงพอสำหรับการสุ่มอาวุธเฉพาะแน่นอนนะ เพราะว่าการสุ่มอาวุธเฉพาะหนึ่งชิ้นเนี่ยจะใช้หินหยกประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย หินหยกนะครับผม แต่ว่าถ้าเราเอาไปหักลบกับกิจกรรมสะสมใช้จ่ายเนี่ยก็จะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะเลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าผมโดนแซวตลอดเลยนะ ว่ากว่าจะสุ่มได้เนี่ยพูดเยอะเหลือเกินนะครับผม <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีอารมณ์มันพาไปเนาะ นึกอะไรได้ก็พูดไปเรื่อยเลยนะครับผม โอเค สำหรับตู้กาชาอาวุธของตัวละครอิจิโกะขาวนะครับ สำหรับของรางวัลที่เรามีโอกาสที่จะได้รับเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนกับตู้อาวุธของปู่ยามาโมโตะเลยนะ ไม่มีไอเทมอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ยังคงมีโอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราจะได้รับกล่องเลือกตัวละครแบบเป็นตัวนะครับผม ซึ่งก็คิดว่าดวงอย่างผมเนี่ยคงไม่น่าจะมีโอกาสได้หรอกนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะสุ่มทีละครั้งไปก่อนนะ เพื่อให้มันครบเศษสิบครั้งนะครับ เพราะว่าในการสุ่มอาวุธหนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะต้องใช้จำนวนในการสุ่มประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมสุ่มทีละครั้งให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มแบบทีละสิบครั้งยาวๆเลยทีเดียวเนาะ โอเคนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับผม ก็อยากได้ตัวละครแบบเป็นตัวมาสักหนึ่งตัวก็ยังดีนะครับ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่สุ่มตู้ปู่มาเนี่ยก็ไม่เคยเห็นวี่แววว่าจะได้เลยนะ แต่ก็ไม่แน่เนาะอาจจะโชคดีก็ได้นะครับ อาจจะได้ในตู้นี้ก็ได้นะ โอเคนะครับ ก็กดกันไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้มันครบสิบครั้งก่อน แต่ว่าถ้าเราสุ่มทีละครั้งแบบนี้มันจะแพงกว่านะ ถ้าเราสุ่มแบบสิบครั้งเนี่ยมันจะตกเฉลี่ยครั้งละประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หินหยกนะครับ แต่ถ้าเราสุ่มอย่างเนี้ยมันจะครั้งละหนึ่งร้อยหกสิบหินหยกเลยเนาะ โอเค โอ้โห ตกใจนะครับ นึกว่าขึ้นชื่อประกาศได้ตัวละครนะครับผม ที่ไหนได้โดนหลอกนะครับ <laughs> เห็นประกาศชื่อไม่ได้เลยนะครับผม โอ้ ยังไงกันครับนี่ ตอนนี้ผมสุ่มไปเก้าครั้งนะครับ เฮ้ย ผมว่ามันแปลกๆอยู่นะผมสุ่มไปเก้าครั้ง แต่ว่าผมได้กล่องอาวุธมาแล้วสิบกล่องนะครับ ปกติแล้วเนี่ยสุ่มสิบครั้งมันจะออกประมาณห้าชิ้นใช่ไหม หรือว่าประมาณยี่สิบครั้งเนี่ยแหละจะได้ห้าชิ้นเนาะ เอ๊ะ หรือว่าสุ่มทีละครั้งมันมีโอกาสได้เยอะกว่าวะ <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ทำการสุ่มจนครบสิบครั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือจำนวนรอบในการสุ่มอีกทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งนะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับอันนี้เป็นรอบที่ยี่สิบนะครับผม ยังไงเอ่ย มีหินหยกคืนมาหรือเปล่า อู้ โอเคนะครับ ได้ตัวละครจินตะนะ แล้วก็ได้ตัวละคร เอส อาร์ เป็นเนมุเนาะ แต่ใจจริงๆผมอะชอบตัวละครระดับ อาร์ มากๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็พยายามที่จะทำหินโซตัวละครระดับ อาร์ ให้กลายเป็นระดับสีส้มห้าดาวอยู่นะ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นรอบที่สามสิบนะครับผม ไปกันเรื่อยๆนะครับ รอบที่สามสิบนะครับ อู้ ได้กล่องอาวุธมาอีกห้ากล่องนะครับ ชิ้นส่วนมาอีกสี่ชิ้นส่วน โอเค ไปกันต่อ เรื่อยๆนะครับผม <laughs> สุ่มจนกว่าจะได้อาวุธนะนะ อ้าว รอบนี้ได้มาเป็นกรนะครับผม แล้วก็ตัวละคร เอส อาร์ เป็นโรสนะครับ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ผมอยากได้เป็นตัวละครฮานาทาโร่นะครับผม หรือไม่ก็เป็นตัวละครโอมาเอดะก็ได้นะ รอบนี้นะครับ อาวุธออกมาอีกห้าชิ้นนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม หรือว่าเราอาจจะสุ่มไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งก็ได้นะ แล้วแต่ดวงนะครับผม แต่ผมคิดว่ามันล็อกอยู่แล้วแหละ ยังไงก็หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งเนาะ ว้าว รอบนี้ได้ตัวละคร ไม่ใช่สิ ได้ชิ้นส่วนเบียคุยะมาอีกสองชิ้นส่วนนะครับผม ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ รอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับผม ตึ๊ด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  โอ้ รอบนี้ได้มาอีกห้ากล่องนะครับผมตอนนี้เราก็สุ่มไปแล้วเจ็ดสิบครั้งนะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะ เอาให้ครบร้อยครั้งก่อนนะครับผม ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย รอบนี้ โอ้ ได้ชิ้นส่วนของตัวละครฮานาทาโร่มาหนึ่งชิ้นนะครับ รู้สึกว่าหินหยกไม่ออกเลยนะครับเนี่ย <laughs> น่าจะเข้าเนื้ออีกแล้วนะครับผม หินหยกมาหน่อย หินหยกมาหน่อย โอ้ รอบนี้นะครับ ได้มาอีกห้าชิ้นนะครับ ตอนนี้เราสุ่มไปแล้วทั้งหมด เก้าสิบ ครั้งเนาะ โอเค รอบนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยนะครับ ประกาศชื่อแล้ว ผมได้รับตัวละครฮิโยรินะครับผม ก็ได้มาเป็นชิ้นส่วน ห้าสิบ ชิ้นนะ ก็ดีครับผม ถ้าไม่ได้ปั้นเอามาใช้เนี่ย ก็สามารถเอาไปอัปเกรดนะครับผม เป็นหินโซได้นะ และที่สำคัญเลยนะครับ ผมได้ถุงเลือกหนังสือด้วยนะ ผมกะว่าได้มาเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปเลือกอัพให้ตัวละครน้องเนวร่างปลดปล่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันหน่อยนะว่าตอนนี้เนี่ย ผมได้มาทั้งหมดกี่กล่องแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรากดรับในนี้ด้วย เอ๊ะ แต่ปกติแล้วเนี่ย เหมือนมันจะล็อกที่หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งอยู่แล้วนะ ผมก็ไม่ค่อยได้สุ่มด้วยนะครับผม ไอ้พวกตู้อาวุธเนี่ย นานๆจะสุ่มสักทีเนาะ ตู้ต่อไปที่จะสุ่มเนี่ย ก็คงจะเป็นอาวุธเฉพาะของน้องเนวร่างปลดปล่อยนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็มีกล่องอาวุธนะครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย สามสิบเจ็ด กล่องนะครับผม สามสิบเจ็ด กล่องก็ยังขาดอยู่อีกทั้งหมด สิบสาม กล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผม อีก สิบสาม กล่องเหรอ ผมว่ายังไงก็ต้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งแหละ คงไม่ได้ก่อนหรอกนะครับ โอเค ครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับผม มาอีก ห้า ชิ้นนะครับ ห้า ชิ้นบวกเมื่อกี้เป็นเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ สามสิบเจ็ด ใช่ไหม เป็น สี่สิบสาม แล้วใช่หรือเปล่า เอ สับสนนะครับ อู้ ได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ อีกแล้วนะ แต่ว่าได้เป็นน้องฮิโยริเหมือนเดิมเลยนะครับผม อะไรเนี่ย ตัวละครในเกมมีตั้งเป็นร้อยตัวนะครับ ทำไมมาแต่ตัวเดิมๆ หรือว่าเขาอยากจะให้ผมอัพหินโซให้มันได้ดาวเยอะๆหรือเปล่าเนาะ <laughs> โอเค ต่อไปน่าจะเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วนะครับผม จัดมาจัดมา หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งรอบนี้น่าจะออกแน่นอนนะครับ กล่องอาวุธ โอเค กล่องอาวุธตอนนี้ก็มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนนะครับ ตอนนี้มีกล่องอาวุธอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่สิบแปด กล่องนะครับผม ฮ่า ต่อไปเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ รอบนี้ยังไงหวยก็ล็อกนะครับ <laughs> ไม่ได้แน่นอนนะครับผม แต่ถ้าออกรอบนี้มาก็มหัศจรรย์เลยนะ มาชิโร่อีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยผมได้อยู่สองตัวนะ ไม่มาชิโร่ก็ฮิโยรินะครับผม โอเค ก็สุดท้ายนะครับ ต้องสุ่มให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่สิบเก้า กล่องนะครับ ก็ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ย <laughs> เอ๊ะ เราจะสุ่มให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยดีไหมนะ ถ้าเราสุ่มทีละครั้งไปเรื่อยๆ มันก็ มันจะได้ก่อน สิบ กล่องหรือเปล่านะครับผม ถ้าสุ่มทีละครั้งเนี่ยก็อาจจะประหยัดกว่าไหม ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สี่สิบเก้า ขาดอีกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมสุ่มทีละครั้งไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เฮ้ยผมว่าผมพลาดแล้วอะถ้าสมมุติเราสุ่มครบห้าสิบครั้งเนี่ยเราจะได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะ โอเคครับเดี๋ยวสุ่มทีละสิบครั้งไปเลย โอเคนะครับผมตัวละคร เอส เอส อาร์ ไม่ออกด้วยนะ ผมก็จำไม่ได้นะว่ามันต้องสุ่มกี่ครั้งถึงจะออกทีนึงเนาะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้รับครบแล้วนะครับผมสำหรับชิ้นส่วนอาวุธนะครับของตัวละครอิจิโกะขาวจำนวนห้าสิบสี่กล่องนะครับผม อ่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะสรุปแล้วก็ล็อกนะครับผมยังไงก็ต้องสุ่มให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งเหมือนเดิมนะโอเคตอนนี้ได้กล่องมาแล้วเดี๋ยวเราเลือกรับอาวุธเลยดีกว่าเนาะอย่าเลือกผิดนะครับผมถ้าสมมุติว่าไปเลือกอาวุธของตัวละครโทชิโร่เนี่ยจบเลยนะครับผมต้องเลือกให้ดีนะ <laughs> โอเคอันนี้เป็นอาวุธของอิจิโกะขาวนะครับก็กดรับมาเลยว้าวได้มาแล้วก็ทำการ combine เลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ได้อาวุธมาแล้วเดี๋ยวเราเอาไปปลุกตื่นให้กับตัวละครอิจิโกะขาวเลยแล้วกันนะครับผม โอ้รอมาตั้งประมาณเดือนสองเดือนได้นะกว่าอาวุธมันจะเข้าเนาะ โอเคก็ทำการ awaken เลยนะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็ทำการปลุกตื่นอาวุธของตัวละครอิจิโกะขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับผมว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะอย่างแรกเลยก็คือเพิ่มพลังโจมตี skill ulti นะครับจาก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็เพิ่มมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะต่อมานะครับผมก็เพิ่มโอกาสในการติดสถานะใบ้เนาะจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มมาเนี่ยผมถือว่าเยอะอยู่นะครับและตอนนี้เนี่ยตัวละครอิจิโกะขาวของผมนะก็ใช้หินโซเป็นหินโซใบไม้สีทองเนาะซึ่งมันก็เพิ่มโอกาสในการติดสถานะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงที่มันใช้ตรงสายนะครับก็เท่ากับว่าจากการปลุกอาวุธแล้วก็จากการใช้หินโซใบไม้เนี่ยผมจะมีโอกาสในการทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็สุดยอดไปเลยนะแต่อย่างว่าแหละนะครับต่อให้โอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้ามันจะไม่ติดตียังไงก็ไม่ติดนะครับผม โอเคและไหนๆเราก็ทำการปลุกตื่นอาวุธแล้วเนี่ยเราก็ทำการอัปเกรดให้มันกลายเป็นระดับสีแดงเลยดีกว่าเนาะนี่นะครับสีแดงเลเวลแปดสิบโอ้ เดี๋ยวเรามาดูพลังหน่อยนะว่าตอนนี้อิจิโกะผมโจมตีเท่าไหร่เนาะพลังโจมตีอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับพลังชีวิตอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น เดี๋ยวลองไปเทียบกับปู่นะโอ้โหปู่โจมตีแรงกว่านะครับปู่ผมโจมตี ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยอิจิโกะตีเบากว่าแต่ว่าเลือดของปู่ผมน้อยกว่าอิจิโกะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสุ่มตู้กาชาอาวุธเฉพาะของตัวละครอิจิโกะขาว และถ้าใครนะครับที่รอสุ่มในเซิร์ฟเวอร์ไทยอยู่เนี่ย ก็อดใจรอกันอีกสักหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งเอาหินหยกไปสุ่มตู้กาชาไฮรีเบลจนหมดแบบผมนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถ donate ผ่านระบบ True Money Wallet ตามหมายเลขที่ขึ้นในบนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ